Buffet Killer Buffet Killer
90 Beef ครับ บางใหญ่แมปใหม่เลย เนื่องจากเรามาแต่เช้าเลยครับ ของก็ยังเตรียมแบบไม่ค่อยเสร็จดีนัก เรามาเร็วไป เรากลัวรถติด
Buffet Killer
ในตู้มีความน่าสนใจมาก เย้ โอ้โหปูเป็นอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวนึง
Buffet Killer
อุ้ย ปู ขอดูเนื้อหน่อย
ตะกะแดกแดกแม่งเข้าไปเถิดแดกหมูมามแดกสวาปามแดกให้ประสาทแดกแดกให้หมดจดเหมือนโจรปล้นแดกให้ร้าน
ตอนนี้หลังจากเดินดูข้างในตู้นี้ทำให้เรารู้สึกถึงว่าคิดถึงร้านอะไรนะย่างเนยอ่ะลุงอ่ะ คิดถึงร้านลุงมาก เนื้อเพิ่งมาใหม่ครับเนื้อเพิ่งมาใหม่เลยมีใบพายด้วย นี่คือน้ำจิ้มหมูกระทะนะครับนี่อะไร
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
นี่จะเป็น
แจ่ว พริกกระเทียมน้ำมะนาวด้วยเมื่อกี้มีน้ำจิ้มยากินิกุด้วยเขาเอาไปเติม มาแล้ว เป็นราคานะครับผู้ใหญ่248เด็ก128นะครับเด็กที่สูงไม่เกิน100ฟรีแอลกอฮอล์เปิด4 โมงถึง4 ทุ่ม แล้วหน้าตักแต่พอทานอาหารเหลือปรับขีดละ50น้ำจิ้มเต็มถ้วย20หมดไม่หมดไม่รู้จะจัดมาแล้วนะครับอันนี้เป็นริบอายนี้ใบพาย ริบอายกับใบพายใบพาย ใบพาย เฮ้ยเหี้ยของก็ดีนะเนี่ย
สไลด์หนาด้วย
ใช่สไลด์หนาอยู่ ตามสไตล์ครับสไลด์2 มิล ก็อะไรวะนะเมื่อกี้มีเตาย่าง3คนขึ้นไปจะได้เตาชาบูด้วยฟรีเตาก็คือมีเตาย่าง1เตาชาบู1นี่คือแบบจัดเต็มมากเล่นใหญ่มากร้านนี้90 Beef เล่นใหญ่สัดนี่คือ3ชั้นใช่มันคือ3ชั้นเนื้อที่แบบเอาหน้ามาไอ้เหี้ยให้โหดว่ะทั้งหมดที่คุณเห็นตรงนี้นี่คือราคา248เท่านั้น248เย็ดเป็ดนะครับก็คือร้านนี้นะ90 Beef เป็นอะไรที่ใช้คำว่าเล่นใหญ่มาก นี่คือร้านบุฟเฟ่ที่เล่นใหญ่สุดๆแถวบางใหญ่ ของที่เตรียมน้ำจิ้มของกินทุกอย่างคือตอนนี้เหลือแค่ลองวัดรสชาติแล้วเดี๋ยวรอดูกัน นี่คือน้ำจิ้มทั้งหมดนะครับ
ไม่
มาไล่ชิมน้ำจิ้มกันก่อนนะครับจากน้ำจิ้มอันแรก อันนี้คือน้ำจิ้มสุกี้
ใช่
หมูทะ เนี่ย มันหวานไปว่ะมันซอส
สุกี้เหรอ
มันหวานไปหน่อยขอต่อไปมาล่าครับ โอ้มาล่าดีมากเชื่อแล้ว
ฟู้ด
โอ้เผ็ดด้วยยี่เรื่องของเรื่อง ซีฟู้ดครับ ซีฟู้ดโหดมากเผ็ดตั้งแต่หม่าล่าแล้วตอนนี้นี่เผ็ดไปหมดที่แบบหมดเลย
จิ้มแจ่ว
โอ้แจ่วอร่อย แจ่วอร่อย แจ่วกับหม่าล่ายกให้ตอนนี้อ๋อมันมีน้ำจิ้มยากินิกุด้วยเอาไปเป็นน้ำจิ้มยากินิกุครับ basic ทั่วไป ไปดูของทานเล่นกันดีกว่าเอาของทานเล่นมากินเพิ่มกันสักนิดนึงนักเก็ต ไส้กรอก ยำและมือนามอ่ะ นี่คืออะไร ดูเอาไปก่อน ไส้กรอกแดง
เหมือนแบบ
โคตรโหดเลยอันนี้
หมาล่าก็ได้อ่ะ
ไส้กรอกอร่อยไส้กรอกโอ้โห การขโมยการจองกันแบบนี้ด้วยครับ อยู่ดีก็ไม่ให้ สังเกต
ไปหยิบหอยเชลล์นะ
ก็เฮ้ยอันนี้ของชอบดีระหว่างที่ทุกคนไปตักอย่างอื่นนะฮะเราเทสเนื้อกันดีกว่าทำไมฉันตัวดำจังวะ เออว่ะเบคอนเนื้อครับ ฟังเสียงดิฟังเสียงดูว่าเฮ้ย จิ้มแบบ ยากินิกุนะฮะ Perfect เราใช้เวลาในการเคี้ยวต่อชิ้นอยู่ประมาณ1 นาทีครับถ้าที่นี่ไม่จำกัดเวลาคือพีคมากกับราคานี้ของแบบนี้ ต่อไปเป็นลิปอายกับใบพายดูบ้าง ใบพายครับ อันนี้ลิปอาย
ปกติมีอยู่แล้วมีให้ใช้
นี่เดินตามเราเห็นเขาเดินมาเราก็เลยเดินตามไปดูครับเป็นเมนูเพิ่งมาจากโชนนะ โอ้ เริ่มต้นขึ้นอีกแล้วนะฮะแล้วความโหดเหี้ยมก็ได้บอกมานะฮะเพื่อนผมได้บอกมาแล้วนะครับว่าร้านเขาไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดเวลาแม่งพีคตรงนี้นะหมายความว่าคุณสามารถนั่งกินตอนนี้ตั้งแต่4 โมงเย็นจนถึง4 ทุ่มได้เลยเตาใหม่มาแล้วนะครับเป็น3เตานะมา3คนก็ได้2เตามีเตาชาบูให้1นะฮะนี่เราเพิ่มไปเตาละ48 บาทเท่านั้นก็ถือว่าเฟี้ยวเลยนะ ก้าวกับเนื้อชีสนะครับ
ร้อนแน่นอนเลย
โอ้ยเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนกินอาหารแบบ
โคตรชอบน้ำจิ้ม
อันนี้ฮะที่ของญี่ปุ่นเขานะอยากกินกุ้ง
อืม
หอย
อร่อย
หอยคำเมื่อกี้ไม่กดถ่ายลืม
<laughs>
หมดแล้วครับ
พอถ่ายยัง
ยังหอยได้
อืม
ติดโอ้ยติด
ถ้าใครที่กลัวว่าเนื้อหั่นหนา2
อืม
มิลน่ากินยากมีกรรไกรให้
เนยหอมมากเลยอะ
เขามีกรรไกรให้ตัดเลยง่ายๆแบบนี้อร่อย
เธอเนยเขาหอมมากเลย
ครับเป็นต้ม
ใบพายต้ม
ใบพายต้มน้ำดำนะฮะ
ติดได้เลย หืม
เฮ้ยอร่อย
หืม
เฮ้ยขออีกขออีกขออีกใบพายต้มโคตรดีเลยอ่ะ ใบพายต้ม
มันจะกรุบกรุบ
น้ำซุปเขาเนี่ย ไม่ได้พีคแบบชัดเจนไม่ได้แบบว่าชาบูจ๋าญี่ปุ่นจ๋า
กลางๆกินง่าย
กลางๆเลย ไทยๆกินง่ายใช่ชอบจริงเลย
ป้า
อายย่างแบบมีเดียมแรนิดนึงดี
ต้มเหรอ
น้ำจิ้มยากินี่เอาอีก อร่อยมาก นี่คือเนื้อลิปอายครับผม เรามีอันนี้มานี่คือลิปอายต้ม ชิมเลยดีกว่านุ่ม
นุ่มเหรอ
ลิปอายต้มโคตรนุ่มเลย สำหรับการเปลี่ยนถ่านที่นี่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับก็คือเราเปลี่ยนให้ฟรีกระทะฟรีเสียครั้งเดียวเฟียวเยี่ยจะระเบิดไม่ระเบิดไหม ปลาหมึกกรอบหรือปลาหมึกใหญ่นี่ปลาหมึกใหญ่ใช่ป่ะ ซีฟู้ด อร่อย เป็นไก่ตัดชีส
ตาชีส
นี่คือผู้รอดชีวิตจากหม้อต้มย่าต่อไปก็เป็นคุณแมงกระพรุนครับ เด้งไม่เค็ม ผ้าคีริ้วห่อทอง
เอาทองด้วยไหมเอาทองป่ะ
ผ้าคีริ้วดี หมึกกรอบ
กรอบไหม
ดึงดึง
กรอบมาก เขาก็มีกันไก่ให้ไข่ให้เขาบอกไปมาหมึกไข่
ไข่
เชี่ยโหดว่ะ
ลูกไข่ข้นแน่นอ่ะ
เชี่ยดีเวอร์เยี่ยดีไปสเลย
โอ้ยร้อนอ่ะโอ้
โอ้ยเฮียโอ้ยควันออกปากควันออกปากซะ
โห โอ้โห
เป็นไงปลาหมึก
ไข่แน่นมาก
แน่นจริงแหละ ได้เวลาแล้วครับสงครามทะเลได้เริ่มต้นขึ้นแล้วกับเมนูสุดฮิตของ
โอ้เสียดาย
พี่ก้า นี่ก็คงยังเดือดอยู่นะฮะกับเมนูหอยนะฮะเขาตั้งเป้าว่าเขาจะกินให้ได้มากกว่า50ตัวตอนนี้มาถึง50ตัวแล้วครับผมไม่น่าเชื่อจริงๆครับเรื่องของผมยังคงเหลืออยู่3ถาดนะครับไปต่อไม่ได้ตอนนี้เราเปลี่ยนมาที่ไอติมแท่งนี้
Buffet Killer กับแดกแดกแม่งเข้าไปเถอะแดกหมูมามแดกส สวาปามแดกให้ประสาทแดก แดกให้หมดจดเหมือนโจรปล้นแดกให้ร้านมันจำแดกคนเดียวเดี๋ยวเพื่อนมาเป็นพักแดกแม่งเข้าไป มีปัญญาแดกเข้าไป แดกให้เรียบแดกให้เกลี้ยง
โอ้ย
ชึบ อะไรอ่ะ
แฮม
ชาบูนี่คืออาหารเกาหลี ร้อน
ชีสเปล่าๆก็มา ทฤษฎีเด็กอ้วน
เด็กหลุดไม่เอานะ
<laughs> ดีไหม
อร่อยหวาน เนื้อปูหวาน
ปูสด
ดีไม่มีความกลิ่นคาวอะ หวาน แล้วก็ยำอร่อย
ยำอร่อยน้ำยำอร่อย
อร่อย
อร่อย
ไม่ย่อย
โอ้อร่อย
เลือดสตรอเบอรี่ดี
สตรอเบอรี่อร่อย
ใส่โคนเลยนะโคตรดี เข้าไปปุ๊บรูปโปรไฟล์แม่งเป็นรูป ที่มัน
อ่ะสดยัง เธอทำได้เมื่อกี้เธออมเข้าไปถึงนี่แล้วเธอกัดเลย
กินดีๆกว่าอร่อยเป็น แล้วเวลาของหวานครับ อร่อยมาก อะไรวะอุ้ย
มันตกใส่หัวหนูหรือเปล่า
ก็วันนี้ก็ขอจบวันนี้เพียงเท่านี้นะครับกับร้านนี้ครับ 90 Beef บุฟเฟ่ปิ้งย่างนะฮะ ก็ไม่อยากจะแบบต้องอวยเพื่อนมากนะแต่ว่าบอกเลยว่าคุ้มมากกับราคา
เกินราคา
248 มันเกินราคามากปูที่ให้ กุ้งที่ให้หอยไม่จำกัดเวลามา3แถมหม้อให้ฟรี1เพิ่มหม้อก็แค่48 บาทเท่านั้น แล้วก็เท่าที่เห็นตอนนี้ทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็แบบ ดื่มเรื่อยๆอยู่แล้วมันจำกัดเวลามันดีมากเลยนะนั่งดื่มไปแล้วก็กิน เนื้อย่างบ้างชาบูบ้างแล้วแต่ปูกุ้ง เฟี้ยวมากทุกอย่างของสดครับใครว่างก็แวะมาได้นะครับกับ 90 Beef ครับอยากให้มาลองกันมาลองดู มันดีจริง สนับสนุนให้คนอ้วนดูดีครับเราเจอกัน Buffet Killer